เป็นฝักแต่ยังเก็บไม่ได้ นี่ค่ะ ถั่วฝักยาวกำลังเริ่มเป็นฝัก กำลังเริ่มเป็นฝักปลูกได้40 วันแล้ว แต่บวบอะเขาจะเก็บได้ก่อนถั่วฝักยาว บวบจะอายุสั้นกว่า แต่ถั่วฝักยาวเขาจะอายุมากกว่าหน่อยนึง แต่เขาก็เป็นแล้วเขาก็จะเก็บได้ประมาณเดือนหนึ่งหรือถึงเดือนครึ่งอะก็จะหมดรุ่น ถ้าปลูกข้าวอย่างเดียวเนี่ยมันก็ปีหนึ่งก็จะได้ครั้งหนึ่งแต่ปลูกผักอะเนื้อที่พี่แค่เนี้ยพี่ได้เป็นแสนนะ ใช่เนื้อที่หน่อยเดียวคือเราได้เป็นแสน แต่ถ้าปลูกข้าวมันก็ได้นิดเดียว ปีหนึ่งได้ครั้งเดียว แต่อันนี้เราได้กินตลอดไป เป็นเราปลูกพืชหมุนเวียนไง เราจะไม่ปลูกไม้ยืนต้น เราจะปลูกพืชหมุนเวียนเพราะถั่วเราหมดรุ่นเราก็จะปลูกบวบปลูกกระเจี๊ยบปลูกมะเขือก็จะหมุนเวียนเรื่อยไป จ้ะ เนี่ย
ดาราหน้ากล้องฉันไปแล้ว
ผักก็จะติดดีมาก เนี่ยผักนี้ยาวมาก ดูผักนี้ <laughs> ดูความยาว ความยาวของผัก ใช่ เนี่ยค่ะ เขาก็จะเริ่มเก็บได้เป็นบางเพิ่งจะเริ่มติดฝัก ค่ะ แต่ก็งามมากรุ่นนี้งาม งามมากเพิ่งจะเริ่มติดฝัก อันนี้ก็จะมีแต่มะเขือ เมื่อเช้าป่านี้พี่ก็เก็บได้20 กว่าโลนะเนี่ย ปีนึงได้ครั้งหนึ่งเดี๋ยวมีแล้งมีท่วมมันก็จะได้ไม่แน่นอน มันไม่เหมือนปลูกผักไงปลูกผัก40 วัน45 วันเราก็ได้ตังค์แล้วเนี่ย และที่สำคัญเราได้กิน เราไม่ต้องไปน้ำฝนมาก ถ้าฝนตกมาก เขาก็จะเหลือง ใบก็จะร่วง ไม่เหมือนปลูกหน้าแล้งถ้าหน้าแล้งเราจะเก็บได้ถึง6 เดือนต่อหนึ่งรุ่น เขาไม่ชอบแฉะจัดถ้าแฉะมากใบจะเหลืองทันทีเลย ก็จะโทรมเร็ว นี่คือบ่อปลา ก็จะไม่ค่อยเห็นตัวเขาหรอกตัวตอนนี้ ก็จะไม่เห็นตัวเขาหรอกเพราะว่าเขาเคยกินอาหารเป็นเวลาเขาจะชอบกินก็คือใบผักที่เราเอามาโยนให้เขาพวกใบผักบุ้งใบผักกาดอะไรเงี้ย ก็จะเอามาให้เขา ปลาบึกก็มีปลาบึกปลาดุกปลานิลปลาตะเพียนปลายี่สก ค่ะก็เลี้ยงก็ปล่อย